สิบสัญญาณที่แสดงว่าแฟนเรามีกิ๊ก หนึ่ง เดินไปรับโทรศัพท์ไกลๆ สอง แต่งตัวดีกว่าปกติ สาม ใจลอยบ่อยๆ สี่ ไปกับแม่ ไปกับเพื่อน ธุระส่วนตัวเยอะขึ้น ห้า อยู่ๆ ก็เป็นเด็กอนามัย นอนเร็วขึ้นมาซะอย่างนั้น ความจริงแอบไปคุยกับกิ๊ก หก โลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียว เจ็ด มีของใหม่ๆให้ใช้เพียบ โดยที่เราไม่รู้ว่าแฟนไปซื้อมาตอนไหน ข้อแปด ขี้หงุดหงิดหาเรื่อง ข้อเก้า หวงมือถือเป็นอย่างมาก ข้อสิบ มีเวลาให้น้อยลง ปลอ เฉพาะพฤติกรรมที่มากหรือน้อยผิดปกติเท่านั้นนะจ๊ะ หึงหวงกันได้แต่เอาแบบพองามก็พอเนาะ เฮ้ย ไม่มีกิ๊กกับเขาอ่ะคงไม่มีสิทธิ์สัญญาณแบบนี้หรอก โศกเศร้าโศกาอาดูล